ในท่ามกลางสิ่งที่ดูเหมือนไม่เป็นใจ ในท่ามกลางสิ่งที่ดูเหมือน ไม่ได้ดังใจ หรือในท่ามกลางความล้มเหลว พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย อาเมนไหมครับ พี่น้องที่รักครับ ในเช้าวันนี้ผมอยากนำพี่น้องเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า การที่พี่น้องได้เข้ามาอยู่หน้าพระพักตร์พระเจ้านั้น คือสิทธิพิเศษ ที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่พี่น้อง เราไม่มีสิทธิ์ ที่จะเรียกร้องจากพระเจ้าว่าเราขอเข้ามา ในร่มพระคุณของพระเจ้าได้หรือไม่ เราไม่มีสิทธิ์ จะต่อรองกับพระเจ้าด้วยสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราเป็น แต่เป็นพระกรุณาที่มาจากพระเจ้าทรงอนุญาตให้ผู้ที่มีความเชื่อ ได้เข้ามาใกล้พระพักตร์พระเจ้า นั่นคือสิทธิที่ลูกของพระเจ้าที่ตัดสินใจเชื่อพระเจ้าได้รับ และนั่นคือสิ่งที่เป็นพระพร ในชีวิตของเราเสมอ อยากให้เช้าวันนี้พี่น้องได้ใคร่ครวญกับพระเจ้า ระลึกถึง ความพิเศษ ที่พระเจ้าให้กับพี่น้อง ระลึกถึงความใกล้ชิดสนิทสนม ที่พระเยซูคริสต์ทรงให้กับเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลองนึกถึงช่วงเวลา ที่อบอวลไปด้วยความบริสุทธิ์ของพระเจ้าในชีวิตของเรา และนมัสการพระเจ้าออกมาเป็นบทเพลง เพื่อจะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ เรารับการฟื้นใจ ไม่มีพระพรใด เทียบชิดใกล้พระองค์ ทรงเล่าล้อมวิญญาณ ประทานการฟื้นใจ หาความชื่นชมใด เทียบชิดอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยกัน อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ใช่แล้วพระเจ้า เรารับการฟื้นใจไม่มีพระพรใด
ไม่มีพระ
เท่ากับการได้อยู่ใกล้พระเจ้าของเรา เทียบชิดใกล้พระองค์ ทรงเล่าล้อมวิญญาณ ประทานการฟื้นใจ หาความชื่นชมใดใด เทียบชิด เราได้มอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตก และอย่ากลัวเลย บทความบทพระคัมภีร์ตอนนี้เราได้ยินทุกครั้งในวันคริสต์มาส หรือช่วงเวลาแห่งคริสต์มาส แต่ความจริงแล้วพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเราในช่วงคริสต์มาสอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก พระเจ้าอยู่กับเราทุกวันและตลอดเวลา นมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ ฮาเลลูยา อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ เรารับการฟื้นใจ ไม่มีพระพรใด เทียบชิดใกล้พระองค์ ทรงเล่าโลมวิญญาณ ประทานการฟื้นใจ หาความชื่นชมอีกสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องที่รักครับเข้ามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ เพื่อรับการฟื้นใจ อยู่ต่อหน้าพระพักตร์เรารับการฟื้นใจ ไม่มีพระพรใด เทียบชิดใกล้พระองค์ ทรงเล่าโลมวิญญาณ ประทานการฟื้นใจ หาความชื่นชมใด หาความชื่นชมใดๆไม่เท่ากับการได้ใกล้ชิด หาความชื่นชมใด เทียบชิดใกล้ พระเยซูคริสต์เจ้าได้บอกกับเราทั้งหลายว่า เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะทรงประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะแลไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ในท่านทั้งหลายอาเมนไหมครับ พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเพราะฉะนั้นลุกขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เราจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดพระเจ้าสั่งกับใครครับ พระเจ้าสั่งว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดสั่งกับใครครับ สั่งกับเราและโยชูวาใช่ไหมครับพี่น้องเป็นชนชาติของโยชูวาด้วยถูกไหมครับ จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด และกล้าหาญพระวิญญาณพระเจ้าอยู่กับจงเข้มแข็ง ฮาเลลูยาและกล้าหาญพระวิญญาณพระเจ้าอย่าขยาดหรือกล้ากลัวสิ่งใอย่าขยาดหรือความกลัวสิ่งใด เดินต่อไปด้วยเชื่อวางใจ เดินต่อไปด้วยความมีชัยพระวิญญาณพระเจ้าบอกกับใจตัวเองพี่น้องนะครับจงเข้มแข็งและกล้าหาญ จงเข้มแข็ง และกล้าหาญ พระวิญญาณพระเจ้าอยู่กับเรา จงเข้มแข็ง และกล้าหาญ พระวิญญาณพระเจ้าอยู่กับเรา อย่าขยาดหรือความกลัวสิ่งใด เดินต่อไปด้วยเชื่อวางใจ เดินต่อไปด้วยความมีชัยพระวิญญาณอย่าขยาดหรืออย่ากลัวใครไม่ว่าใครจะกัน อย่าขยาดหรือความกลัวสิ่งใดฮาเลลูยา ด้วยเชื่อวางใจ เดินต่อไปด้วยความมีชัยพระวิญญาณและเราจะเดินต่อไปเพราะพระเจ้าทรงดำเนินอยู่กับเรา ทรงดำเนินกับเรา ทรงประจักษ์ไปทุกทาง ทรงเข้าใจใจของเรา พระทรงเข้าใจ ทรงรู้ว่าเราอ่อนไหว ทรงรับสภาพมนุษย์ แม้ทุกข์ในการทดลองทรงบริสุทธิ์ ทรงบริสุทธิ์ ฮาเลลูยา สถิตกับเราชิดใกล้กับเรา สถิตกับเราและชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมมานูเอลทรงสถิตกับเราชิดใกล้กับเรา สถิตกับเราและชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมมาอิมมานูเอล อิมมานูเอล ทรงดำเนินกับเรา ทรงประจักษ์ไปทุกทาง ทรงเข้าใจใจของเราพระองค์ทรงเข้าใจ พระทรงเข้าใจ ทรงรู้ว่าเราอ่อนไหว ทรงรับสภาพมนุษย์ แม้ทุกข์ในการทดลอง ทรงบริสุทธิ์ สถิตกับเราและชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมมานูเอลฮาเลลูยาสถิตกับเรา สถิตกับเราและชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอีกสักครั้งดีไหมครับสถิตกับเราชิดใกล้กับเรา สถิตกับเราและชิดใกล้กับเรา สถิตกับเราอิมมานูเอลอาเมน สถิตกับเราและชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมมาสุดท้ายด้วยกันครับสถิตกับเราชิดใกล้กับเราองค์อิมมานูเอลสถิตกับเราอยู่ชิดใกล้กับเราสถิตกับเราอิมอิมมานูเอล อิมมานูเอลทรงพระนามอิมมานูเอล ฮาเลลูยา อิมมานูเอลอาเมนปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าด้วยกันครับ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าที่สถิตกับเราคือองค์อิมมานูเอลอยู่กับเราไม่เคยเว้นว่างไม่ห่างไปไหนแน่นอนอาเมนไหมครับ ฮาเลลูยาขอเชิญพี่น้องนั่งลงได้ครับ เมื่อพี่น้องตอบอย่างมั่นใจ ว่าพระเจ้าสถิตกับเรา เราจะไม่กลัว จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด นั่นไม่ใช่แค่เพียงคำหนุนน้ำใจเท่านั้น แต่นั่นคือคำสั่ง ที่พระเจ้ามอบให้กับเราทั้งหลายทุกคน เพราะพระเจ้ารู้ว่า เมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้มันจะเกิดเหตุการณ์น่ากลัวเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกคน ไม่มีทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลา พระเจ้าไม่เคยบอกกับเราแบบนั้น แต่พระเจ้าตรัสกับโยชูวาหลายต่อหลายครั้ง ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด ไม่ใช่เพราะว่าทางนั้นจะสวยงาม แต่พระเจ้าผู้ทรงพระชนจะอยู่กับเขาตลอด ฮาเลลูยา พระองค์จะทรงเฝ้ามองเรา เหมือนที่จับตาดูนกใหญ่น้อย พระองค์จะทรงเสริมกำลังเรา เหมือนที่ทรงเสริมกำลังให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกๆคน พระองค์จะทรงเลี้ยงดูเรา เหมือนที่นกในอากาศได้รับการเลี้ยงดูจากพระเจ้า พระองค์จะทรงรักษาเรา เหมือนที่ผู้เจ็บป่วยได้รับการรักษาทุกๆคน โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ข้าพระองค์เข้ามาที่นี่ เพื่อขอการช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอการทรงเลี้ยงดูที่มาจากพระองค์ เพราะข้าพระองค์คาดหวังในพระองค์ พระองค์จะดูแลเรา พระองค์ เฝ้ามอง นกใหญ่น้อย และพระหัตถ์ทรงปลอบโยนข้า จากสุดปลายในโลกายังลงภายในดวงใจ พระองค์ทรง พระองค์ทรงเรียกเราตามชื่อของเรา
ทรงเรียกข้าตามน้ำพระทัย เหมือนทูตสวรรค์เข้าใจ เพราะโดยพระสิริทรงนำปวงประชา ตามพระทัยเมตตา กรุณ
และเราจะบากบั่นมุ่งไป
จะบาบาน มุ่งไป ยังกระทำสัจจริง ใช่เพียงกำลัง ใช่เพียงฤทธา แต่โดยพระวิญญาณพระองค์ ข้าจะบากบั่นแข่งขัน จนข้ายน พระพักตร์เพื่อมีชีวิตใน พระสิริของ พระองค์
ใช่แล้วพระเจ้า นมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ
พระองค์ เฝ้ามองนกใหญ่น้อยและพระหัตถ์ทรงปลอบโยนข้า จากสุดปลายในโลกายังลงภายในดวงใจ พระองค์ทรงเสริมเรี่ยวแรงกำลัง ทรงเรียกข้าตามน้ำพระทัย เหมือนทูตสวรรค์เข้าใจ เพราะโดยพระสิริทรงนำปวงประชา ตามพระทัยเมตตา กรุณ ข้าจะบากบั่นมุ่งไป ยังกระทำสัจจริง ใช้เพียงกำลัง ใช้เพียงฤทธา แต่โดยพระวิญญาณพระองค์ข้าจะบากบั่นแข่งขัน จนข้ายนพระพั เพื่อมีชีวิตใน พระสิริของพระองค์
ใช่แล้วพระเจ้าข้า ในส่วนของข้าพระองค์ทั้งหลาย คือการบากบั่นและมุ่งไป ข้าพระองค์มั่นใจในส่วนของพระเจ้าคือการทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ข้าพระองค์นั้นขอกำลังที่มาจากพระเจ้าในส่วนของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ต้องบากบั่นและมุ่งกันต่อไปให้ถึงพระทัยของพระองค์ให้ถึงชีวิตที่พระองค์ทรงสัญญาไว้โอ้ฮาเลลูยาข้าพระองค์จะพยายามพระเจ้าค่ะในเช้าวันนี้ขอให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์นั้นไปถึงพระกันของพระองค์ ขอให้การนมัสการของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้ยินถึงพระกันของพระเจ้า และเราจะยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจของเราด้วยกันครับบากบั่นมุ่งไปมุ่งไปสู่พระธรรมของพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยา
ข้าจะบากบั่นมุ่งไป ยังพระธรรมสัจจริง ใช้เพียงกำลัง
หรือฤทธาของพระเจ้าอย่างเดียวไม่ แต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ข้าพระองค์จึงทำทุกอย่างได้ โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ข้าจะบากบั่นแข่งขัน จนข้าย้อน กลับมา เพื่อมีชีวิต
สุดท้ายด้วยกันพี่น้องที่รักครับ ข้าจะบากบั่นมุ่งไป
ของ พระองค์ ข้าจะบากบั่นมุ่งไป ยังพระธรรมสัจจริง ใช้เพียงกำลัง ใช้เพียงฤทธาแต่โดยพระวิญญาณพระองค์ ข้าจะบากบั่นแข่งขัน จนข้าย้อน กลับมา เพื่อมีชีวิ
เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิต
ตใน พระสิริ เพื่อมีชีวิ
เพื่อมีชีวิตอยู่ในพระทัยของพระเจ้า
ตใน พระสิ ริ เพื่อมีชีวิตใน พระสิ ริของพระองค์
เพราะการมีชีวิตในโลกนี้ ที่ปราศจากพระเจ้านั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายก็เหมือนตายแล้ว แต่การมีชีวิตโดยมีพระเจ้าอยู่ภายในนั้น คือการที่ข้าพระองค์มีชีวิตอย่างบริบูรณ์และครบถ้วน
พี่น้องที่รักครับคำว่าบากบั่นไม่ได้หมายถึง การที่ ทำอะไรอะไรก็ได้ นะ คำในภาษาอังกฤษใช้คำว่าวิ่งนะฮะคำว่าวิ่งเนี่ยนะครับคนที่เราวิ่งเรารู้ดีว่าการวิ่งสู่หลักชัยนั้นมันต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดินมากมายนะ การวิ่งมันต้องอดทนยิ่งต้องมีการแข่งขันเรารู้ว่าในการวิ่งนั้นมันต้องใช้ความทรหดทนอย่างมากทีเดียว แต่ว่าเราขอบคุณพระเจ้าตรงที่ว่าเมื่อเราบากบั่นไปนั้นเราไม่ได้เดินตามลำพังครับเราไม่ได้วิ่งตามลำพังพระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงเสริมเรี่ยวแรงให้กับเราให้เราบินไปอย่างนกอินทรีจะวิ่งไม่เหน็ดเหนื่อยจะเดินไม่รู้จักอ่อนเพลีย ดังนั้นเองวันนี้เราไปหาพระองค์เราบากบั่นไปหาพระองค์โดยพลังซึ่งมาจากพระองค์โดยพระวจนะของพระองค์ ใช้เพียงกำลัง ใช้เพียงฤทธา ได้โดยพระวิญญาณพระองค์ จะจะบากบั่น แข่งขัน จนข้ายน รับพา เพื่อมีชีวิตใน เพื่อมีชีวิตในพระสิริ เพื่อมีชีวิตใน พระเพื่อมีชีวิตอีกครั้งครับ เพื่อมีชีวิตใน พระสิริของพระองค์ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าโปรดอวยพรข้าพหลาย ที่จะมีชีวิต เดินไปข้างหน้าด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์เจ้าบากบั่นไปสู่หลักชัยไปยังลู่ที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้กับข้าพหลายที่จะวิ่งบนเส้นทางที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้พระองค์เจ้าข้า แต่ละคนเราเดินบนเส้นทางที่แตกต่างกันแต่เรามีเป้าหมายเดียวกันคือพระเยซูคริสต์เจ้าและเราเชื่อมั่นคงว่าการเดินไปสู่หลักชัยที่พระองค์ได้ทรงกำหนดนั้นข้าแต่พระเจ้าหากปราศจากการบากบั่นเราจะไม่ไปถึงเส้นชัยนั่นเองข้าแต่พระเจ้าจึงวิงวอนต่อพระเจ้าในวันนี้ขอฤทธานุภาพของพระเจ้าที่จะสวมทับเหนือข้าพงทั้งหลายเพื่อทั้งหลายจะสามารถจะบากบั่นไปข้างหน้าถึงหลักชัยที่พระองค์ทรงเตรียมไว้อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนจะนั่งครับ